สวัสดีครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมา ปรับสีตั้งสี หรี่แสงและตั้งค่าแจ้งเตือนนะครับของ ดิฟฟี่248 ST OBD2 นะครับผม อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาปรับสีก่อนนะครับผม ตัวนี้ก็ เราก็กดปุ่มดิมนะครับ มันจะ แสงมันหน้าจอมันจะปรับนะครับ 5 ระดับนะครับ โอเคครับ สังเกตนะครับว่ามัน จะ ดี ลงนะครับผม ก็ ถ้าอยากให้มันหรี่มากกว่านี้ก็ต้องต่อเข้ากับ สวิตช์ไฟหรี่รถยนต์นะครับผม ครับขั้นตอนแรกแล้วครับ เราก็ กดสวิตช์รีโมทนะครับ เลื่อนลงมาที่เซตนะครับ แล้วกดปุ่มตรงกลางนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับ ดิฟฟี่มันจะแจ้งสถานะไปตัวที่เราไปที่เทอร์โบนะครับ ตัวแรก เรามาที่ ตัวนี้วัดรอบนะครับ Oil Press Oil Temp นะครับ ตัวนี้เป็น Water Temp นะครับ ก็คือวัดน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับนะครับ ปกตินะครับ ค่าของหม้อน้ำจะอยู่ที่ประมาณ 80 ถึง 90 นะครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ 100 นะครับผม ก็ นี่นะครับผม ปรับไว้ที่ 100 นะครับ ความร้อนของหม้อน้ำนะครับ ก็ ถ้าเราจะตั้งตัวไหนเราก็เลื่อนไปเรื่อยๆเลยครับ กดปุ่มฝั่งซ้ายนี้นะครับ ก็ โอเคครับ เราก็ บิดสวิตช์มาที่เรียวเหมือนเดิมนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับเยอร์chanel นะครับผม ก็สำหรับ คลิปวิดีโอหน้านะครับ หรือคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดนะครับ ก็ฝากกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ